สุขภาพที่ดีนั้นมีผลมาจากหลายๆอย่าง ว่ากันกว้างๆก็คือตั้งแต่การรักษาสุขภาพอนามัย การออกกำลังกาย แล้วก็รวมถึงการกินด้วย วันนี้จะชวนท่านผู้ชมตรวจสอบตัวเองเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมการกิน ว่าคุณกำลังกินแบบทำร้ายทำลายสุขภาพอยู่หรือเปล่า สิบ พฤติกรรมต่อไปนี้ว่ากันว่าเป็นเรื่องการกินที่ทำลายสุขภาพมากที่สุด อย่างแรกเลยครับ กินคาวและตามด้วยหวาน บางคนอาจจะเถียงว่า คนโบราณเขาบอกว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ แต่อันที่จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องไปกินของหวานหลังกินข้าวเสมอไป โดยเฉพาะการกินของหวานหลังกินข้าวทุกมื้อไม่น่าจะดี เราสามารถจะกินของหวานได้ แต่อย่าให้มันมากจนเกินไป อย่างต่อมาครับ ไม่มันไม่กิน บางคนเนี่ยครับเนื้อสัตว์จะต้องชุ่มฉ่ำด้วยไขมัน โดยบอกว่าเพื่อให้ได้รสสัมผัสที่นุ่มลิ้น การติดกินอาหารมัน มันทำให้อ้วนโดยไม่รู้ตัว ลองกินเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำๆบ้างนะครับ อย่างเช่นไก่ก็ไม่กินหนังมัน หรือหันไปกินปลาดูบ้างก็จะดี อย่างต่อมาเลยครับก็คือพวกติดจะปรุง สั่งอาหารพอก็เอามาเสิร์ฟ ไม่ทันได้ชิมก็ราดน้ำปลา สาดน้ำตาล รดน้ำส้มจนติด น่าจะลองหัดกินอาหารโดยที่ไม่ปรุง หรือว่าปรุงให้น้อยที่สุดดูบ้าง เพราะส่วนใหญ่นั้นแม่ครัวพ่อครัวเขาก็ปรุงมาให้แล้วทั้งนั้น ประเภทต่อมาครับคือกินแต่อาหารสะดวกซื้อ บางคนเขาเรียกฟาสต์ฟู้ด คุณรงค์วงศ์สวรรค์ นักเขียนผู้เป็นศิลปินแห่งชาติซึ่งล่วงลับไปแล้ว ท่านเรียกอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดว่าแดกด่วน คือคนเราเดี๋ยวนี้เข้าใจครับว่ามันรีบมันเร่ง ไม่มีเวลา มันทำให้คนเนี่ยไปซื้ออาหารที่ก็ทำให้สำเร็จแล้ว หรือว่าอาหารสำเร็จรูป หรือว่าอาหารแช่แข็งมากินกันอยู่บ่อยๆ อันที่จริงแล้วอาหารเหล่านี้มักจะมีคุณค่าทางสารอาหารน้อยกว่าอาหารที่ปรุงสดๆ ใหม่ๆ และอาหารสำเร็จรูปพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีปริมาณโซเดียมเยอะด้วย ประเภทต่อมาครับก็คือพวกชอบยังไงก็กินอย่างนั้น คือชอบกินซ้ำๆ ชอบอะไรก็ตะบี้ตะบันกินอยู่นั่นแหละ การกินแต่อาหารที่ชอบซ้ำๆ มันทำให้ร่างกายของเราได้รับแต่สารอาหารเดิมๆ ซ้ำๆ ไม่หลากหลาย เมื่อกินซ้ำๆ ถึงแม้ว่าสารอาหารบางอย่างจะมีประโยชน์ แต่กินซ้ำทุกวันทุกวันมันก็สะสมเข้าไป จนเกินความต้องการ ในขณะที่ถ้าเรากินอาหารแบบเดียวซ้ำทุกวันทุกวัน สารอาหารที่มันขาดมันก็จะขาดอยู่อย่างนั้น ประเภทต่อมาครับคือคนที่ไม่กินผักไม่กินผลไม้ การไม่กินผักไม่กินผลไม้ทำให้เราได้รับวิตามินแล้วก็เกลือแร่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย รวมถึงผักและก็ผลไม้เนี่ยมันมีกากใย การขาดกากใยอาหารมันจะทำให้ระบบขับถ่ายทำงานไม่ดีนะครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือพวกที่ไม่กินอาหารเช้า อันที่จริงอาหารทั้งสามมื้อนั้นสำคัญต่อร่างกาย แต่อาหารมื้อเช้าเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ เพราะมื้อเช้าจะทำให้เรามีพลังงานในการทำกิจกรรมในวันนั้นวันนั้นได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการเรียนการทำงานอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นคนไม่กินอาหารมื้อเช้านี่ทำลายสุขภาพแน่ๆ อย่างต่อมาครับคือติดเครื่องดื่ม ติดพวกน้ำขวดทั้งหลาย ไอ้เครื่องดื่มที่เป็นน้ำขวดเนี่ยส่วนใหญ่จะมีส่วนผสมของน้ำตาล ถ้าเราติดเครื่องดื่ม ดื่มทุกวัน อันนั้นจะทำให้เราได้รับน้ำตาล หรือได้รับพลังงานมากจนเกินไปในแต่ละวัน เมื่อสะสมมากเข้าก็จะทำให้เสี่ยงการเป็นโรคอ้วน หรือไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ ประเภทต่อมาก็คือพวกติดแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ไม่ใช่ไม่ดีนะครับ ถ้ากินในปริมาณที่มันพอดีพอดีมันก็น่าจะดี แต่ส่วนใหญ่แล้วกินเกินพอดีครับ มันก็เลยเป็นตัวการทำให้ร่างกายเสื่อมโทรม เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์ที่มันมากจนเกินไป ต่อมาครับก็คือประเภทที่ชอบกินอาหารสุกสุกดิบดิบ โดยบอกว่าโอ้รสชาติมันดี อาหารสุกสุกดิบดิบ เสี่ยงทั้งพยาธิ เสี่ยงทั้งเชื้อโรคต่างๆ ซึ่งมันไม่ได้ถูกกำจัดหรือฆ่าให้ตายด้วยความร้อน เพราะฉะนั้นอาหารที่ปรุงสุกจะดีที่สุดครับ ใครที่ไม่อยากทำร้ายสุขภาพตัวเองก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินให้ถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายเป็นประจำ พักผ่อนที่เพียงพอ ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปี ถ้าพบความผิดปกติก็จะได้รักษาได้ทันท่วงทีนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้เราพูดกันถึงเรื่องของการกินที่เป็นการทำลายสุขภาพของตัวเอง กินเป็นเรื่องของตัวคุณเองเลย ไม่มีใครเอาอะไรมายัดใส่ปากบังคับให้เรากินได้ เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดการทำลายสุขภาพด้วยการกินแล้วก็ ต้นเหตุก็คือตัวเราเอง ไม่ต้องไปสืบหาจำเลยที่ไหนเลย